องค์เทพทันใจเสร็จแล้วด้วยดี ขอให้ประสบกับความสุขความเจริญ ให้ร่ำรวย มั่นคง มั่งมีตลอดไปทันใจนึกตลอดกาลนานเทอญ
และกลองครับ กลองโบราณแห่งวัดบางปงครับ และระฆังแห่งวัดบางปงตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราประเทศไทยครับ และเก้าอี้สำหรับนั่งพักผ่อนครับ เป็นเก้าอี้ไม้ประดู่และตู้ไปรษณีย์ส่งบุญครับ อุทิศให้แด่บิดามารดาผู้มีพระคุณ และฝาอุทิศให้แด่เทวบุตรเทวดาประจำตัว และอุทิศให้แด่เจ้ากรรมนายเวรของท่านครับ ตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวขอเชิญทำบุญอธิษฐานเสี่ยงทายเซียมซีตามกำลังศรัทธาครับ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง